อุ้ยครับพี่น้องพ่อยเลยครับหาดอกครับนี่จะดอกมากครับ หาดอกเลยครับ นี่ครับดอกนึงครับ นี่จะดอกมากพี่น้องโอ้ย ดอกงามเลยครับ หาดอกครับพี่น้องห่มนี่ อุ้ย โมแมนเด้อครับพี่น้องหกดอกครับพี่น้องว่าผิด หกดอกครับ พี่น้องมาพ่อยแล้วครับ งามๆเลยครับนี่ อุ้ย ดอกนี้ครับจุ่มๆงามๆเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายมื้อนี้บ่าวจอยไปสองหมายครับ ป่าบ้านหนองแปกกับป่าบ้านหนองเมฆเนาะครับเนาะตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ กับไปลุ้นไปชมกันครับว่ามื้อนี้บ่าวจอย สิได้สิมานเห็ดหน่อยหลายส่ำใดครับ ตามหาเห็ดแดงกอครับมื้อนี้ฝนก็ตกเบิดมือเบิดคืนเลยครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยครับ ครับไปลุ้นไปชมกับบ่าวจอยกันเลยครับเอาละครับบ่าวจอยก็มาพอแล้วครับดอกแรกแห่งมันครับพี่น้อง อู้ยังงามเลยครับ นี่ครับผม ดอกแรกแห่งมันครับ โอ้ยครับพี่น้องพ่อยเลยครับหาดอก นี่ครับนี่จะดอกมากครับ หาดอกเลยครับ นี่ครับดอกนึงครับ นี่จะดอกงามพี่น้อง ดอกงามเลยครับ หาดอกครับพี่น้องห่มนี่ อุ้ย โมแมนเด้อครับพี่น้องหกดอกครับพี่น้องว่าผิด หกดอกครับ เอาเดี๋ยวมาจิ้มกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องจิ้มกันเลยครับ อุ้ยดอกนี้ครับขาวไงเลยครับ อุ้ย อุ้ยขาวไงนะครับพี่น้องงามขนาดครับ หมันแล้วครับบอยจอยหมันแล้วครับ ก็ค่อนข้างจะมา แต่เด็กเนี่ยครับย่านบ่ทันหมูประมาณ ตีสี่นี่นะครับ คันที่แจ้งครับมา นี่ครับอีกดอกหนึงครับ แจ้งหูแจ้งตาเนาะครับเนาะพี่น้องค่อย มาวัดดีกันครับ เห็นหงเห็นเฮืองครับผม อู้บ่าวจอยมากผู้เดียวครับมื้อนี้น้องตายบ่ได้มานำ หมานี่แหละครับที่ดอกมากครับพี่น้อง นี่ครับดอกเด่นกันงามครับ โอ้ย งามเลยครับพี่น้อง โอ้ยครับ แดงกินครึ่งเลยครับ โอ้ยผมงามหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไกลกันนิดนึงครับผมยังครับ โอ้ยผมงามหนึ่งครับพี่น้องขาวไงเลยครับ เอาผมเป็นหาดอกนะครับพี่น้องสิบกว่าดอกครับอยู่ห้องข้างกันครับ อุ้ยนี่ครับดอกนึง อุ้ยสองดอกน่าจะเป็นสองดอกครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ส้นอยู่ใต้ไม้บ่าวจ้อยบ่เห็นครับ ว้ายอีหลีครับพี่น้อง บ่าวจ้อยเตะยังผ่านมาตรงนี้ครับ อุ้ย ไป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 เนี่ยบ่เห็นครับเตะลมเลยครับ สิบกว่าดอกแล้วครับพี่น้องบ่แม่นหาแล้วครับ อยู่ใกล้ๆกันอีกครับโฮมเพิ่น อุ้ย เพิ่นอยู่ใต้ไม้ครับบ่าวจ้อยบ่เห็นเตะครับ อู้ดอกมันแตกเลยนะครับ เลี้ยงกันเลยครับ โฮมนี่เพิ่นอยู่ใกล้กันครับโฮมติดกันเป็นโฮมเดียวเลยครับ โอ้ขาดเกลี้ยงครับดอกนี่ อืมงามครับ ฝนกระตกลิ้นปล่อยพวก สิบกว่าดอกได้ครับมันนี่ ว่ามันเห็นหาดอกครับ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องปอจอยยางไปยางมาหุ่มเก่าด้วยครับนี่เด้อ อยู่ไกลๆกันครับ อีกสองดอกครับผม โอ้ย งามครับ โอ้สิบกว่าดอกนะครับพี่น้องสิบสองสิบสามดอกแล้วครับ ผมเดียวนี่ครับหาบางงีบครับพี่น้อง เอ้า ผมเดียวกันนะพี่น้อง ผมเดียวกันครับ บ่อใจพระท่านหนีไปใส่อยู่ครับผมนี่ครับ ปล่อยแล้วครับดอกหนึงครับ จุ่มๆงามๆมีแต่จุ่มๆงามครับเห็ดปวกครับ โอ้ เห็ดปวกดอกหนึงครับผม โอ้รอบางอีกครับ ปล่อยแล้วครับดอกหนึงครับผม โอ้บ่แมน สิบสี่สิบห้าดอกแล้วบ่ครับ ปาดคือหมันนี่ครับมันนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ผมเดียวกันครับว่าท่านหนีไปใส่อยู่ครับ กำลังเกิดใหม่เด้อครับนี่งามๆครับ มีแต่จุ่มๆครับ เดี๋ยวบอยจอยเสียเอาให้เบิ้งนะครับ นี่ครับผม มีแต่จุ่มๆงามๆครับผมนี่ แดงจึงคืนเลยครับ น้องยางบกไปวนมาครับเพิ่นอยู่ใต้ใบตองครับกระพอยแล้วครับผม นี่ครับโอ้ยงามๆเลยครับ มาผู้เดียวก็หาบ่อยากทัวร์ปานไหนเนาะครับเนาะของตายเพิ่นบ่ได้มานำครับวนไปวนมากับพ่อยแล้วครับดอกหนึงครับบ่าวใจพระท่านหนีไปไสเลยครับ อยู่ห่มเดียวนี่ครับ เพิ่นเปิดห่มใหญ่แน่เนาะครับเนาะ นี่ครับงามๆเลยครับ แจ้งอยู่นี่แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณตีห้า วนหาเบิ่งแถวนี้ก่อนเพราะว่าหามาผู้เดียวเนาะครับเนาะ ก็อาจจะบ่ทั่วปานใดครับพี่น้อง นี่ครับเก็บกันเลยครับผม โอ้เพิ่นจะมีสองจีมเนาะครับเนาะ งามเลยครับ เอาครับผมข่อยแล้วครับดอกหนึงครับ อืมพอแล้วครับดอกหนึงครับผมพี่น้อง อยู่ขามขอนใหม่ไปเลยครับ คุณครับ อยู่หวังไฟผมครับ นี่ไต่เหือใหม่ครับผมพี่น้อง โอ้ดอกงามๆเลยครับดอกนี้ครับ อุ้ยขาบอกเอ้าสองเพิ่นเป็นแฝดครับ ขาเพิ่นติดกันนะครับพี่น้องนี่เป็นแฝดครับ ครับ พอจอยยางออมไปออมมาครับมาพอเห็ดไข่ครับ อุ้ยครับคุณ งามเลยครับ เดี๋ยวเก็บดอกนี้กันเลยครับ อุ้ยงามๆเลยครับพี่น้อง อุ้ย พอจอยสิได้ตำเห็ดไข่แล้วครับวันนี้ครับ นี่ครับ มีแต่จุ่มๆงามๆเลยครับเด้อ นี่ครับผมอุ้ย เอาพี่น้องเจ้าของเพิ่นก็มากินกันนะครับเด้อเอาขอซะเด้อตัวนี้เด้อ อีกดอกหนึงครับอยู่เทิงครับ เดี๋ยวอ้อมไปเก็บกันเลยครับ โอ้ดอกนี้ ตัวแม่เพิ่นนะครับนี่โอ้ ขาเพิ่นก็อยากไปเลยเนาะครับแต่ว่าดอกเพิ่นยังงามอยู่ครับพี่น้อง อุ้ยหอมขนาดพี่น้อง ครับพี่น้องก็มาพออีกดอกหนึงครับ เอาเอียง โอ้สงสัย บงแมงบงเกลือครับ เพิ่นก็จะมากินหอยกันครับ กินเกลือเบิดครับขาหล่มเลยครับผม ฝนก็ยังตกปล่อยๆนะครับเนาะ ครับผม บ่าวจอยก็มาพอเลยครับอีกสามดอกครับผม มีแต่งามๆครับผมนี่โอ้ย ดอกงามแห้งครับพี่น้อง อุ้ย ครับปล่อยแล้วครับดอกนึงครับผม อุ้ยดอกแดงๆงามๆเลยครับผม นี่ครับ ปล่อยแล้วครับพี่น้องดอกนึงครับ งามเลยครับผม ผมเดียวกันครับผม พี่น้องครับ ปล่อยแล้วครับสองดอกงามๆครับผม ติดกันมั้นี่ น่าจะโอ้โหติดกันครับพี่น้อง คนละขาอยู่ครับแต่งามๆเลยครับพี่ อุ้ยงามๆครับพี่น้อง ปล่อยแล้วครับดอกหนึ่งงามๆครับพี่น้อง โอ้ยสีแดงดีแฮงครับ นี่ครับ งามเลยครับ น้องมาปล่อยแล้วครับสี่ดอกครับผมเก็บกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมดอกต่อไปกันเลยครับ โอ้ ดอกนี้เพิ่นกระถือกินไปและเครื่องนึงครับผม งามๆเลยครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับผม โอ้เจ็ดมีอย่างกินเพิ่นนะครับเนาะเหลือซ้ำนี่ครับ ครับปล่อยแล้วครับจีนึงครับจีหน่อยครับผม งามเลยครับ เอาละครับพี่น้องปล่อยแล้วครับดอกนึงครับ อุ้ยดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับนี่ อุ้ย งามแห้งครับ แต่ว่าฝนก็ตกไม่แล้วครับเนาะ ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กเลยครับเอาพี่น้องครับ ปล่อยแล้วครับดอกนึงครับ เกลือมันยางเตะครับพี่น้องโอ้ไปตองปกนะครับเนาะ นี่ครับงามๆเลยครับ ปาดพี่น้องครับ ดอกนี่ให้เพิ่นอันดับหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ อุ้ยสีแดงงามแฮงครับ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยแดงๆงามๆเลยครับ ปาดพี่น้อง ดอกนี้อุ้ย งามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ขาก็บ่ต้องตัดนะครับตัดนิดเดียวครับ นี่ครับโอ้ยดอกงามๆเลยครับ พี่น้องมาปล่อยแล้วครับ งามๆเลยครับนี่ อุ้ย ดอกนี้ครับจุ่มๆงามๆเลยครับ เห็ดหลอดนี่มีแต่จุ่มๆงามๆเลยครับ บ่มีเห็ดบานเห็ดเถาเลยครับ นี่แหละครับดอกนึงพี่น้อง ฝนกับบ่มีท่าที่ว่าสิหยุดตกเลยครับ ลิ้นหมดมือนะครับมื้อนี้ฟ้าปิดเลยครับ โอ้ยงามๆเลยครับนี่ พี่น้องครับพออีกแล้วครับดอกนึงครับผม โอ้ปาดแล้วเลยครับโอ้ย งามเลยครับ พี่น้องอีกดอกนึงครับผม ล่มบ่ครับหรือจังไดโอ้ บ่ได้ล่มครับ โอ้ยดอกเพิ่นหักซ้ำครับ อันนั้นกินขาเพิ่นครับ นี่ครับ แมงไม้กินขาเพิ่นครับ เอาครับพี่น้อง เห็ดหยังไงครับ โอ้ยเห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดปวกครับ โอ้ย เห็ดปวกนะครับนี่พี่น้อง งามเลยครับ อุ้ย คือเห็นดอกเดียวเนาะครับนี่เนาะ ครับ บอยจอยกับพ่อแล้วครับพี่น้อง หาดอกงามๆเลยครับ คุณครับ นี่ครับ นี่ดอกนึงครับคุณ คุณครับอยู่ไหนคุณดอกนึงครับแดงๆคุณครับเก็บกันเลยครับพี่น้อง เก็บกันเลยครับ โอ้ยงามแห้งครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องงามๆเลยครับ ฝนกระตกพอฝนนะครับเนาะ ไปดอกสองเลยครับพี่น้อง เก็บขึ้นมาเลยครับ อุ้ยมีแต่จุ๋มๆงามๆครับผม เอาพี่น้อง ดอกนี้เพิ่นก็อยากบานนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเกิดก่อนหมู่แล้วครับนี่ โอ้เพิ่นเกิดก่อนหมู่ครับ แต่ยังงามอยู่ครับผม ไปกันอีกครับ อีกดอกนึงครับพี่น้อง อุ้ยมื้อนี้บ่าวจอยหมานแล้วครับ เก็บกันเลยครับ อุ้ย ผมนี่บ่ผิดหวังครับพี่น้อง งามเลยครับ นี่ครับผลงานครับผม หาดอกงามๆเลยครับ ห้าดอกสวยๆครับ ครับบาวจอยกับมะพอยนะครับดอกนึงครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็มีอยู่ด้วยครับนี่ นี่ครับเจ้าของเพิ่นนี่ครับ นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับเพิ่นกำลังสิมากินขอใส่เด้อดอกนี่เด้อ อันนี้ครับ งามเลยครับผม เอาพี่น้องครับพออีกแล้วครับดอกนึงครับเห็ดกอแดงงามๆเลยครับ พอท่านเถานะครับแต่ว่าเพิ่นก็จะมี บ่งมีดวงมากินเนาะครับเนาะตามธรรมชาติของเพิ่นแหละครับ นี่ครับพี่น้อง น้องครับพอแล้วครับ อยู่นี่เหอะปอจอยเดี๋ยวมุนเหอะเอาครับโอ้ย งามเลยครับพี่น้อง ครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับ ก็มาเบิ่งกันเลยครับว่าผลงานของมื้อนี้ สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับสิมันหน่อยมันหลายปานใดครับมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เต็มตาจำบุ่มมีแต่จุ่มๆงามๆครับพี่น้องเห็ดงวดนี้ ครับ พอใจก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสุผู้สุคนนะครับที่เขามาให้การติดตามรับชมบ่าวจอย ครับบ่าวจอยขอฝากนี้ด้วยครับเลาะป่า channel แฟนเพจ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของบ่าวจอยในเด้อครับเพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับมื้อนี้บ่าวจอยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ มันๆครับพี่น้อง